เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยจูกำลังซ้อมไปวิ่งงาน Super Sport Laguna Phuket Marathon ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะออกไปวิ่งเนี่ยเราก็ต้องมาบำรุงผิวหน้ากันนิดนึง ซึ่งวันนี้จูนมี Product มานำเสนอนั่นก็คือต้องใช้นี่เลย Skin Moisture Burst Gel Cream นะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนการบำรุงผิว และ step ต่อไปที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับนักวิ่งที่ต้องวิ่งออกไปเจอมลพิษหรือแสงแดดต่างๆนะคะ นั่นก็คือ Luminescent Fabulous ยู วี Shield นะคะ ซึ่งเขามี SPF ถึง ห้าสิบ บวก PA บวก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  สี่ บวกด้วยกัน ซึ่งเหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก และที่พิเศษคือเนื้อสัมผัสเขาบางเบามากทุกคนเหมาะกับคนทั้งผิวมันผิวผสมหรือผิวแห้งสามารถใช้ได้หมดเลยตัวนี้ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของเนื้อครีมเขาเนี่ยซึมซาบเร็ว จึงไม่ทิ้งคราบและความมันใดๆ หรือก่อให้เกิดความรู้สึกระคายเคืองเลยค่ะ เหมาะสำหรับผิวมันหรือผิวผสม หรือใครผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ตอนนี้จูก็พร้อมออกไปวิ่งสู้แดดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลย เพื่อนๆดูสิคะวิ่งมาเหงื่อออกก็ไม่มีรอยคราบของครีมเลย สู้แดดไม่แสบหน้าด้วย หลังวิ่งจบเพื่อนๆก็อย่าลืมทา Skin Moisture Burst Gel Cream กันด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่ให้ผิวเราเนี่ยสูญเสียน้ำแถมยังปลอบประโลมผิวให้กับเราด้วย สำหรับกันแดดของ Srichand เนี่ยเขามีหลายแบบและหลายขนาดมากๆ ถ้าใครไปวิ่งงาน Super Sport Laguna Phuket Marathon ทาง Srichand เขามีสินค้าแจกด้วยนะคะ และอย่าลืมมาเจอกันที่งาน Super Sport Laguna Phuket Marathon นะคะ แล้วเจอกันค่ะ